ทาราสวัสดีครับผมแชมป์ครับผม
สวัสดีค่ะน้องปานค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออวยพรเป็นภาษาจีนนะครับผมซินเจียยู่อี่
ซินนี่รวยใช้
ซินนี่หวดใช้
ไอ้ซินนี่รวยใช้
<laughs> ครับผมนั่นแหละฮะตรุษจีนนี่นะครับผมก็ต้องขออวยพรให้ FC ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับผม
หนูขอให้ทุกคนมีความสุขในวันตรุษจีนนะคะ
และที่สำคัญเลยนะลืมไม่ได้เลยนะผมและผมก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับที่ติดตามพวกเรา Happy TV มาโดยตลอดนะครับผมและผมก็ต้องขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับผม
ขอให้ติดตามตลอดไปด้วยนะคะ
ครับ